ฮัลโหล เอ่อ อะไรกระดำถุด ถ้าคุณถามว่าทำไมผมถึงอยู่ในแบบนี้เราบอกเอ่อ ผมไม่รู้เหมือนกันที่รู้ก็คือ คุณอยากรู้ไหมว่ามันสร้างบ้านลอยฟ้ายังไงมันสร้างยากอยู่เราต้องการเกาะไอ้เกาะเนี้ยไอ้เกาะเนี้ย เนี่ยที่ผมจับอยู่เนี่ยแล้วก็เนี่ย ไอ้เกาะเนี่ย มันราคาเท่าไหร่นะมันราคา หนึ่งพัน เก็บให้ได้แล้วกัน แล้วก็แมปมันชื่อว่า ยิงสิ่งของและผู้คนหรือว่าโยนไม่รู้ ที่รู้ก็คือ เราต้องการเกาะนี้ ซื้อเท่านั้นเอาฟรีไม่ได้ ถ้าจะไปขอคนอื่นก็ต้อง เอ่อก็ต้อง ให้มันช่วย ก็ ถ้าจะไปขอคนอื่นก็ขอให้คนนั้นเอ่อ เสกเกาะ ให้แล้วกัน ต้องการอย่างน้อยหนึ่งพัน หนึ่งพันน่าจะทำกันคือถ้าจะทำคนเดียวต้องการอย่างน้อยหนึ่งพันแต่ว่าถ้าจะไม่ทำคนเดียว เดียวเนี่ยคุณต้องการอย่างน้อยสองคนแล้วว่าอีกแล้วอีกหนึ่งคนนั้นอ่ะ ก็ แล้วคุณก็จะต้องขอขออีกคนเพื่อที่จะ เอาเกาะมาแล้วก็ก็อันนี้มันมันยังไม่เสร็จนะถึงแม้มันจะลอยฟ้าแต่ว่าถ้าผมลบเกาะ มันไม่ได้ลอย ก็ ผม เกาะขึ้นมา วางไอ้กล่องอันนี้จริงๆจะเป็นอะไรก็ได้แหละแต่ว่า แต่ว่าถ้ามัน แต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นคล้ายบ้านนิดนึงก็เป็นเกาะนะ จับ ไม้ที่เราเสกมันห้าสิบแต่มันเอาฟรีก็ได้อะจากไอ้ตรงนั้นของฟาร์มนะนะ จับไม้กดไอ้ปุ่มหมุน น่ะอ่าเห็นไหมปุ่มที่มันเป็นสีเทาแล้วก็สีฟ้านะ นั่นแหละคือปุ่มหมุนกดปุ่มหมุน แล้วก็กดถอยหลังเพื่อให้เราบินแล้วก็ บินไปหามหาสมุทร บินไปหามหาสมุทร แล้วก็ หมุน แล้วก็ตกลงไป แล้วบางครั้งมันก็จะพาเราโผล่ขึ้นมากับไปตรงที่เรา อยู่แล้วหลังจากนั้น ใกล้เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ เหลืออีกแค่หนึ่งโดยไม่ขั้นตอน วิ่งกลับขึ้นมา ลบเกาะ ได้ละ บ้านลอยฟ้า คือมัน คือสำหรับคุณอะมันมันยกไปไหนไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเพื่อนมาแตะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนหรือใครก็ได้อะมาแตะบ้านอันเนี้ย มันจะตกมันจะแบบ มันจะไม่อยู่กับที่เลยมันจะ มันจะ มันจะตกเลยอะแต่ว่ามันจะโดนคนอื่นโยนไปไหนไม่รู้ อะ เออ I've seen a bird side of beef and ran over by a combine. เดี๋ยวผมจะเติมแต่งบ้าน คือบางครั้งเนี่ยมันก็จะได้นะบางครั้งมันก็ไม่ได้ ถ้ามันได้ก็ดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ปุ๊บ ทีนี้เราเกาะอ้าว ได้ไอ้ตรงนี้ที่มันลอยได้กับไอ้ตรงกล่องที่ลอยได้ สำหรับคุณเนี่ยมันเอาไปไหนไม่ได้เลยยกเว้นแต่ว่าคุณจะลบมันเพราะว่าสำหรับคนอื่นมันก็ จะยกไปไหนก็ได้ แล้วมันก็จะไม่ได้ลอยเหมือนเดิมเนี่ย ก็คุณจะเอาของใส่ในบ้านก็ได้อย่างเช่นในกล่องเพลงไงอันนี้ นี่เอ่ออะไรดีโซฟาโซโซฟาแม่โซฟา โซฟา ถ้าคุณจะทำไอ้อันนี้คุณถ้าคุณจะทำไอ้แผ่นไม้ลอยได้เลยอย่างลอยไอ้ที่มันเป็น คุณก็วางอะไรแบบนี้ได้ ประมาณนั้น แล้วก็ไอเสียงเฮลิคอปเตอร์นี้มันมา จากการเอ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ เออทำไมมันมี คือทุกครั้งที่เรา คือทุกครั้งที่เราจับของเนี่ยมันจะมีเสียงนี้ ใช่เสียงเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ แล้วด้วยความที่ เอ่อ แล้วด้วยความที่แบบ ยังไงอะ เราจับของอยู่ แล้วเรากดอันนี้แล้วเราก็ตายเนี่ย ผมคิดว่าไอตัวเกมเนี่ยมันน่าจะคิดว่า ระหว่างที่เราหมุนของอยู่เราไม่ควรที่จะตาย ตายเลยหลังจากนั้นพอเราตก น้ำไปปุ๊บตกน้ำแล้วตายเนาะ เนาะเกมเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันตายไม่ได้นี่นะต้องวาร์ปกลับไปที่เดิม เดิมแต่ว่าตอนในเกมมาทำแบบนั้นอ่ะ มันน่าจะวาร์ปไปไปในตอนที่เราตายพอดี ก็คือเราตายนะเราขึ้นไหวไม่ได้แต่เราก็ respawn แต่ว่าเรายังจับของได้ไง ใช่ไงแล้วหลังจากนั้นพอ พอเรา respawn ปุ๊บโป๊ะ คือแบบ ยังไงดีอะ ไอไอตรงขาวๆตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่นะ คือมันเป็นตัวเรา คือแบบถ้าเรายังอยู่ในเซิร์ฟอะมันก็จะน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละมันน่าจะยังอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่า มันน่าจะยังอยู่ตรงนั้นอะแต่ว่า อธิบายยังไงเนี่ย อ่า คือยังไง คือแบบ คือมันอยู่ตรงนั้นอะ คุณเคยจับมันเอาไว้อะ แต่ว่าพอคุณตายปุ๊บ เนี่ย แต่ว่าคุณ แต่ว่าพอคุณตายปุ๊บ มัน มันก็ไม่ได้เอาอ่าจับอันนั้นออก มันมันมันก็ปล่อยเอาไว้แบบนั้นพร้อมกับเสียง เสียงตัวไหนเส้นลายมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่าอยู่อยู่แค่จุดสีเสียงแค่นั้นแบบน่าจะประมาณนั้นแหละแล้วก็ตัวกายด้วย แล้วด้วยความที่มันเป็นคุณเนาะ มันเป็นของของคุณ แสดงว่าถ้ามันมีคุณสองคนมาหยิบของอันเดียวกันเนี่ย เนี่ย คุณอีกคนหนึ่งสมมุติว่ามันอยู่ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ คุณคุณตัวตั้งเดิมอยู่ตรงนี้หยิบของตรงนี้อีกตัวหนึ่งหยิบตรงนี้ แล้วด้วยความที่มันเป็นคุณเนาะ คุณไม่รู้ถ้าคุณหยิบไอ้ของอันนี้แล้วคนอื่นมาหยิบจากทางนี้มันก็จะกลายเป็นอีกของคนนั้น นั้นแต่ว่าถ้ามันเป็นคุณอะ มันก็ไม่ได้อะดิ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอามันไปไหนไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าคุณจะลบไปสิ่งนั้น ก็ แต่ว่าเอ้ยแล้วทำไมผมมาอธิบายเรื่องโง่เนี่ย เออคลิปวิดีโอก็เกือบแปดนาทีแล้วโอ้ my อืมได้ไงนะ ด้วยความที่แบบ ตอนนั้นอะตัวเราที่มันเป็นผีกึ่ง กึ่งรอดกึ่งตายทั้งที่ทั้งที่มันตายไปแล้ว ก็จับตรงนี้เอาไว้ก็ก็สมมติว่าจับไอ้ บันไดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็ respawn เนาะ respawn มาเกิดใหม่ปุ๊บ ด้วยความที่ผีตัวเรามันยังอยู่ตรงนี้จับอยู่ อยู่เนี่ย เอ่อของมันก็เลยยังลอยอยู่มั้งนะไม่รู้ ที่รู้ผมอธิบายได้แค่นั้น ไหนดูซิผมจะตาย ผมได้อืม ใช่ครับผมได้อันนั้นแหละ เดี๋ยวกันมันดูกันมันซื้ออะไรบ้าง อืม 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 อืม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  อืม ฮะฮาว ก็ เพิ่มเติมแล้วกันแค่นิดหน่อย คุณขี่จรวดได้จรวดมันหนึ่งพันเหมือนกับเกาะ จรวดนี่มันหนึ่งพันเหรียญเหมือนกับเกาะเลยเนี่ย จริงๆมันชื่อว่า missile แต่ว่า แต่ว่ามันก็เป็นจรวดอะ missile มันก็คือจรวดแหละ ก็เราเรียกว่าจรวดก็ ซื้อจรวดทำให้มันคว่ำเป็นแบบนี้ นั่งบนจรวด กดปุ่มสีแดงปล่อยปุ่มสีแดงแล้วก็พยายาม ที่จะเดินตามจรวดระหว่างตอนที่มันเคลื่อนที่อยู่เพราะไม่งั้นคุณก็จะตก เออแล้วก็จรวดอันนี้มันเป็นระเบิดเพราะว่าชื่อจริงๆของมันเป็น missile โอ้ยเออเดี๋ยวกันนะ ท่านผู้ชมเออเพื่อนผมโทรมา โอเค โอ้นั่นเพื่อนผมโอ้มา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 โอ้ไม่ เอ่อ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  เอ่อ ผมไม่ค่อยชอบคนนั้นมากสักเท่าไหร่นะครับอืม ว่า สาเหตุหนึ่งก็คือ เอ่อ คนนั้นมันชอบผู้ชาย สาเหตุที่สองคือ ก็ไม่นะเอ่อมันจำได้ว่าผมเคยลงคลิปเกี่ยวกับ ฟิช วีสิบหกเดินแบบเท่ๆอยู่ เดี๋ยว เออนัด ผมไม่รู้นะว่า ฟิตวีสิบหกทำอะไรอยู่ จริงๆไม่จริงๆเออชื่อจริง เออจริงๆสิบหกก็คือเออคนในชั้นผมนะเป็นเพื่อนผมชื่อว่าสงกรานต์ อืมผมจำได้ว่าสงกรานต์เคยมีช่อง YouTube อยู่นะชื่อ ชื่อที่น่าจะเป็นแบบเด็กขี้เกียจทำแอนิเมชันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเท่าที่ผมจำได้เออสงกรานต์บอกผม ผมก็อยากไปติดตามแล้วก็ดูคลิปนะผม จำได้ว่า สงกรานต์ก็ทำคลิป ก็ทำคลิปเอ่อต่อสู้กันนั่นแหละคลิปหนึ่งแบบ โคตรเท่อะ แต่ว่าผมค้นหาเด็กขี้เกียจทำแอนิเมชันใน YouTube แล้วผมก็ไม่เจอครับ น่าเศร้า ดู เอ้ย อ๋ออยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ้าคุณอยากขี่จรวดขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณก็แค่ทำแบบ หันจรวดขึ้นแค่นั้น <laughs> อืม เฮ้ยแต่ เอ็งไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหม เอ้ยใช่ว่าพวกผมเพิ่งเซกิมอนี่มันไม่เห็นอะไรหรอก เอาโอ้โอ้โอ้ อืม โอเค ผมอาจจะเอ่อ บายบาย